สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวสำนักแรงงานสัมพันธ์ ในวันนี้ประชาสัมพันธ์เรื่อง คณะอนุกรรมการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
วันศุกร์ที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัดเกล้า ชวลิต ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในรัฐวิสาหกิจ โดยมีคณะกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมประชุมเพื่อวางแนวทางการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ ณ บริษัท กสท โทรคมนาคม จำกัด มหาชน และบริษัท ที โอ ที จำกัด มหาชน และในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คณะอนุกรรมการได้เข้าสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ ณ บริษัท กสท โทรคมนาคม จำกัด มหาชน ซึ่งได้มีการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง ทำให้ได้แนวทางและข้อสรุปร่วมกันในหลายประการ อันส่งผลดีต่อการบริหารจัดการภายในองค์กรอย่างยิ่ง ต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะอนุกรรมการได้เข้าสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ ณ บริษัท ที โอ ที จำกัด มหาชน ตามแนวทางที่ได้กำหนดไว้ โดยในที่ประชุมก็ได้มีการสอบถามปัญหาต่างๆ ชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดแรงงานสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรต่อไป
จบการรายงานข่าว อย่าลืมติดตามข่าวสารความรู้จากสำนักแรงงานสัมพันธ์และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานด้วยนะคะ อุษาแสงฉาย รายงาน